ตัว
อ้าวบอกบอก
ผมเอาขิงมาทำอะไรก็ได้กินหน่อยดิ เดี๋ยวก่อนมีใครมาอีกนอกจากผมปะ
เอ่อตอนนี้ไม่มีนะ
ชัวร์นะ
เตรียมวัตถุดิบ ต้มน้ำ ใส่แครอทและบรอกโคลี กรองน้ำออก โคลี่หั่นสับให้ละเอียด แครอททำเหมือนกัน ต่อไป หมูสับ กุ้งบด รากผักชี ต้นหอม อาโรมาต เกลือ น้ำตาล โชยุ พริกไทย มันงา นวด คลุกเคล้าให้เข้ากัน แบบนี้ แผ่นเกี๊ยวนำไส้มาโปะ ได้แล้ว นำไปนึ่ง เรียงเรียงเรียง
รอบนี้มาคนเดียวอิ่มใจโว้ย เพิ่งจะพูดไปเมื่อกี้นี้เอง
บอกบอกมาไงเนี่ย
อ๋อนึกว่าจะได้กินน้อยแล้วกู
อะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
หลบไป
ตวงพริกป่น พริกหลี พริกแห้ง น้ำตาล เกลือ อาโรมาต
เฮ้ยบอกบอกวันนี้ไอ้ตัวทำอะไรกินวะ
ไม่รู้อะแต่อร่อยแน่นอนถ้าทำให้กูอะ
แหมปกติไอ้ตัวทำให้กูอะก็อร่อยเหมือนกันแหละ
ไม่รู้หรอกแต่มึงอะกินไม่อิ่มแน่
ตวงน้ำมัน ตั้งหม้อ โป๊ยกั๊ก ขิง อบเชย ใบไม้ ยี่หร่า เสฉวน ใส่ผักชีและต้นหอม ต้มจนกลิ่นหอม เอาไปเทใส่ถ้วยพริก ใส่เทียมเจียว งาขาว เกี๊ยวได้แล้ว เสร็จแล้ว เกี๊ยวหมูกุ้งบดผสมผัก
อ้าวเกมมาไม่บอก
กูเพิ่งมาเมื่อกี้
อ่ะบอกบอก
อืมโอ้ยสิ
ของมึงเดี๋ยวมาให้แป๊บนึงอ่ะของมึงมาแล้ว
อืมอร่อยจัดขอบใจมากไอ้ตัว
ขิงก็ขิงกูทำไมได้ใหญ่กว่าวะ
ตอนแรกทำเผื่อไว้ให้น้องโด่งเลยแบ่งไว้ให้เสี้ยวหนึ่ง